สวัสดีครับผมเนสเพชรยนต์นะครับช่วงนี้กระบะอีซูซุเข้ารัวๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับในตัวกระบะนะครับของค่ายอีซูซุนะต้องบอกว่าคันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจตรงที่1เลยคือราคา2สี3เกียร์ นะครับ คันนี้เป็นตัว Isuzu Dmax นะครับเครื่องยนต์ 2,500 นะครับเป็นตัว Z Prestige นะครับเป็นตัวท็อปสุดของเครื่อง 2,500 ในปี 2013 นะครับคันนี้เลขไมล์ของเขาวิ่งไปเพียง 138,000 กิโลนะครับเป็นเกียร์ออโต้ นะครับและรถปี 13 เกียร์ออโต้สีขาวมุกราคา 479,000 บาท นะครับได้สีขาวมุกแบบนี้ไปเลยนะครับต้องบอกว่า คุ้มๆนะฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 สบายๆ นะครับสำหรับกระบะตัวนี้ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ 2,500 เนี่ยโอเคเอาเรื่องนะเอาเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องกินน้ำมันนะกำลังเครื่องดีนะเหมาะสมกับตัวที่เป็นเกียร์ออโต้ นะครับรถคันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพนะครับเดี๋ยวต้องโอนเข้าบริษัทก่อนเนาะรถปรับสภาพเรียบร้อยนะครับที่จริงข้างหลังมันมีตัว pop-up กระบะมานะครับแต่ว่ามันเสีย นะทางบริษัทก็เลยถอด pop-up ออกนะครับก็กลายเป็น4ประตู Highlander ตัวสูงนะครับ standard ไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะครับ Z Prestige เบาะไฟฟ้าเอ้ยไม่ใช่เบาะไฟฟ้าเป็นตัว Z Prestige นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับด้านหน้าก็ตรงรุ่นเลยปี 13นะครับสวยๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าเงาแวบนะต้องแบบบอกว่าเป็นรถปี 13 ที่เจ้าของเดิมดูแลดีมาก นะครับท่านผู้ชมดูตัวกระจัง ใหม่มากนะปี 13 ไมล์ 138,000นี่ถือว่าน้อยมากเลยนะครับสำหรับรถกระบะนะ ปีหนึ่งไม่กี่โลเองนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daytime ด้านบน นะครับต้องบอกว่าสวยๆเลยโคมข้างในเป็นสีดำนะครับชุดกันชนหน้าสนิทเลยนะครับตัวรถเป็นสีขาวมุก4ประตู ไฟตัดหมอกครอบโครเมียมมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะรถสวยจริงนะครับสำหรับคันนี้ นะ ใครที่อยากหารถกลับบ้านปีใหม่นะครับและรถกระบะตัวสูง4ประตูเกียร์ออโต้ขับง่าย นะครับติดต่อผมได้เลยนะครับในเพชรยนต์ 0626407776 นะครับช่วงนี้เซลล์บริษัทเยอะมากเลยนะ เนี่ยนะครับเป็น10นะตอนนี้ก็เกือบ40คนแล้ว นะครับล้อแม็กอันนี้ก็เป็นแม็กตรงรุ่นนะครับเป็น5ก้านนะเป็นแบบเป็นดาวอ่ะเป็นแฉกดาวนะครับ5ก้าน ยางก็เป็น Bridgestone นะครับยางเป็น Bridgestone Dura-Ace นะครับดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็น drum นะครับชุดช่วงล่างด้านในเนี่ยก็ต้องบอกว่าสะอาดเดิมมากนะครับดูตรงนี้ ไม่มีรอยเลยนะครับรถวิ่งน้อยนะไมล์ 130,000นะเครื่องยนต์ 2,500 ราคา 479,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้ นะตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ครอบโครเมียมมาให้ด้วย นะโลโก้ก็เป็นโครเมียมนะครับตรงนี้มีไฟเลี้ยว นะครับกระจกเป็นอีซูซุแท้ทุกบานนะครับกับบันไดด้านข้างเป็นสีบรอนซ์นะแต่ตรงที่เหยียบพนักเหยียบเป็นสีดำ นะครับติดฟิล์มมาให้นะน่าจะเบอร์40นะครับแล้วก็กันสาดแท้สู่โรงงานนะเบ้ามือเปิดกันรอยพร้อมเลย นะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับล้อแม็ก เป็นก้านดาวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นดัมเบรก นะเป็นดัมเบรก นะรถสวยๆนะแล้วก็มีบังโคลนมาให้นะอันนี้น่าจะติดเพิ่ม มันเป็นบังโคลนที่กัน เวลาวิ่งลุยอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีดเข้าไปตรงในกระบะแล้วมันก็ทำให้ผุในระยะเวลานานๆนะครับตอนนี้เจ้าของเดิมดูแลรถดี นะกระจกด้านหลังมีไล่ฝ้านะครับมีไล่ฝ้าแล้วก็ไฟเบรกมาพร้อมระบบ ESC นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวท็อปเนาะ 2005 นะเครื่องยนต์ 2005 Z Prestige นะครับตัวกระบะมันจะมีรอยอยู่บ้างนะแต่ตรงนี้เราเก็บให้นะครับเพราะว่ามันใส่ตัว กระบะ pop-up มาที่เป็นฝาปิดนะครับพอดีมันชำรุดก็เลยต้องถอดออก นะครับนี่ด้านหลังสวยๆเลยนะไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับเป็นตัว Z Prestige นะครับ TDI PGS Turbo นะครับเครื่อง 2005 นี่ต้องบอกว่ากำลังเครื่องดีนะครับแล้วก็ภาษีไม่แพงน้ำมันประหยัด นะครับลูกค้าหาค่อนข้างเยอะนะครับมือเปิดด้านหลังเป็นโครเมียมนะครับมีกล้องมาให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้ นะครับ ก็ชุดช่วงล่างด้านล่างนะครับจะเห็นได้เลยเดิมๆความแห้งนะครับรถต้องบอกว่าไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนสำหรับคันนี้ นะครับเป็น Isuzu Dmax 2005 เกียร์ออโต้ นะครับใครหาอยู่นะรีบๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะโป่งล้อเดิมๆนะล้อสวยๆนะรถเดิมๆสีไม่มีแบบทำนะเราขัดอย่างเดียว นะครับ ตัวเบาะเนี่ย ตัวเบาะด้านหลังผมไม่แน่ใจว่าตัว 2005 เบาะเป็นสีนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเบาะอันเนี้ยมันเป็นสีนี้สีเหมือนสีบานเย็น นะชมพูชมพูแดงแดงบานเย็นนะครับก็สวยดีนะสวยดีนะหลังคานะครับเป็นสีเบจ นะครับหลังคาสะอาดนะมียันตรงนั้นนิดนึงนะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับเพราะว่ารถ มันเพิ่งปรับสภาพแต่มันยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับมันยังไม่ได้สมบูรณ์ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้ก็สามารถจับจองไว้ก่อนได้นะครับเราปรับสภาพแป๊บเดียว 2-3 วันก็เสร็จแล้วลูกค้ารับรถได้เลย นะครับ ตัวแผงประตูเป็นสีดำตัดสีเทานะครับกระจกเป็นไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับ นะครับกระจก ฝั่งคนนั่งก็เป็นอีซูซุแท้อยู่นะครับรถเดิมๆนะครับตัวเบาะด้านหน้าเขาน่าจะหุ้มมานะมันเป็นแดงดำ นะครับมันเป็นแดงดำสวยๆเลย นะมันก็ทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น นะครับซอกประตูนะครับน็อตเดิมนะไม่มีขยับ รถสวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะผมส่องให้ดูทุกซอกเลยนะสวยนะครับเบาะน่าจะหุ้มมาใหม่ นะแต่ว่ามันมีปั๊มโลโก้ D-Max มาด้วยนะครับสวยสวยเป็นรถมือเดียวเป็นรถบ้านที่สวยมากสำหรับคันนี้ นะครับรถเราประมูลเข้ามานะครับไม่ใช่อันนั้นนะที่ผมบอกรถบ้านคือน่าจะเป็นแบบใช้เองจริงๆไม่ใช่รถหน่วยงาน นะครับแต่รถเราประมูลเข้ามา นะครับรถส่วนใหญ่ที่มาอย่างเงี้ยน่าจะมาจาก Toyota Bus เทิร์นป้ายแดงประมาณนั้น หน้าจอตัวนี้ก็เป็น DVD นะครับ เป็นจอที่แบบเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะสำหรับตัวนี้ นะครับ เป็นรถปี 13 ก็จริงนะครับ จอแสดงผลค่อนข้างใหญ่ 4 นิ้ว 5 นิ้ว นะครับ ตัวแอร์เป็นออโต้นะครับ เนื่องจากคันนี้เป็น 2.5 Z Prestige นะครับ เป็นรุ่นท็อป ด้านล่างมี USB และ Power Outlet ให้นะครับ ส่วนตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ 5 สปีดนะ รถปี 13 เกียร์เป็น 5 สปีดอยู่นะครับ แต่รูปร่างลักษณะคันเกียร์อะไรต่างๆ จะเหมือนในตัว ปี 18 19 เลย นะครับ ปรับบวกลบได้นะครับสำหรับเกียร์ออโต้ตัวนี้ของ Isuzu นะครับ เมื่อกี้ลองขับมาก็โอเคนะครับ handling ดีนะครับ เลี้ยวดี ทุกอย่างดี เบรกดีนะครับ รถน่าใช้งานนะ เพราะว่ามันเป็นสีขาวมุกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ชมมันเหลือห้องเครื่องที่สุดท้าย นะครับ จะได้เห็นพร้อมกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้เช็คห้องเครื่องเหมือนกันเมื่อกี้ นะครับ เนี่ยกุญแจผมออกมา หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุด นะครับ ตรงกลางเป็นตัว เป็นจอนะครับ ซ้ายขวาเป็นเข็ม นะครับ รถสวยๆนะเนี่ยเลขไมล์ น้ำมันหมดเหรอ เลขไมล์138,600 กิโล นะครับ รถสวยจริงคันนี้พวงมาลัยหนัง3ก้าน multifunction ฝั่งซ้าย นะครับ สะอาดสะอาดเลยนะครับคันนี้ ใครหาอยู่นะครับ ติดต่อได้เลย 062-640-7776 นะครับ เรามีเป็นดงเลยนะกระบะ นะครับ คันนี้เป็นรถที่น่าใช้งานนะ เครื่องยนต์ 2,500 นะครับ โอ้โห อย่างสวย อย่างสวย นะครับ ใครที่เป็นสาวกเครื่อง 2.5 ผมบอกเลยคันนี้ไม่ควรพลาดราคา 479,000 บาทนะครับ ฝาโปรงไม่มีแกะไม่มีรอยนะ ฝาแท้ๆเดิมๆนะครับคันนี้ ฝาครอบจะเป็นสีนี้นะ เป็นตัว 2,500 VGS นะครับ ฝาครอบเครื่องจะเป็นสีนี้นะครับ สามารถปลดถอดออกได้ นะครับ เนี่ยฝากระโปรงโหสวยมาก นะ สวยจริง คันนี้นะครับ ราคา 479,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาได้เลยตอนนี้นะครับ 062-640-7776 นะครับ ผมเนสเพชรยนต์ นะครับ นี่โอ้โหเนียนๆทุกตรงเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบ ฝาเดิมนะครับ สวยๆเลยนะเนี่ยน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับ ดูตรงแก้มก็ได้เนี่ยรถเดิม นะไม่มีเงาะแงะแกะเกานะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบ นะครับ ดูเนี่ยคานด้านข้าง สวยๆ เนียนๆคันนี้นะครับ กับ Isuzu D-Max นะครับ 2.5 Z Prestige เกียร์ออโต้ปี 13 สีขาวมุกราคา 479,000 บาทนะครับน็อตไม่มีขยับนะเดิมๆนะครับ แผ่นเพจเดิมนะครับคันนี้แบตเป็นแบต ลูกใหญ่นะ เป็นแบตน้ำของ GS นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับ ตรงคานด้านข้างใต้ล่างทุกอย่าง เดิมๆรถสวยมากนะครับรีบจับรีบจองกันได้เลยนะครับ 0626407776 นะครับต้องบอกว่าเครื่อง 2005 เกียร์ออโต้ที่ผมเพิ่งเคยเห็นเลยแหละนะหายากมากคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับเป็น Isuzu Dmax 2.5 Z Prestige เกียร์ออโต้ปี 2013 เลขไมล์ 138,000 นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มได้แน่นอนนะครับประหยัดน้ำมันมากและเป็นเกียร์ออโต้ได้สีขาวมุกด้วยนะครับท่านใดสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0626407776 นะครับกับผมเนสเพชรยนต์นะครับ